ก่อนจะรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะ กดเลย
วันนี้จะรีวิวอะไรเนาะ อ๋อจำได้แล้ว รีวิวนี่ดีกว่า กระเป๋า ใหม่เอาไปไหนแล้ววะ นี่กระเป๋านี่ กระเป๋าใหม่ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้วะ <laughs> ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ Got Channel นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมา รีวิวเจ้ากระเป๋าใหม่นะครับที่มาในกิจกรรมนี้นะครับนะ ก็ต้นคลิปก็เห็นไปแล้วเนาะ ก็มารีวิวกันนะครับ อยู่ในกิจกรรมนี้เลยนะครับก็ไปที่ต้นมะพร้าวก็จะเจอ ก่อนไปที่ประกาศนะครับน่าจะแลกก็น่าจะได้กันหมดแล้ว แล้วก็นี่ครับกดมาอันที่2ก็จะเป็นกิจกรรมนี่นะครับ กิจกรรมเจ้าไอศติมนะครับ นี่ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็จะเห็นหน้านี้นะครับ นะ นี่ผมแลกหมดแล้วนะครับก็เอาไปเล่นก็ได้เนาะก็จะได้รับเจ้าอะไรกันขอดูหน่อยนะลืมละ จะได้รับไอ้เนี่ย ร่มซูชิแอร์บอร์ดแล้วก็เจ้ากระเป๋านะครับ แค่นี้เลยนะครับโอเคแล้วรีวิวอะไรอีกรีวิวนกด้วยนะครับนะ ผมยังไม่ได้รีวิวเลยอะรีวิวช้า กว่าชาวบ้านอีกโอ้ เขาได้ตั้งนานแล้ว เขารีวิวกันตั้งนานแล้วครับเขารับปุ๊บรีวิวปั๊บแต่ผม รับปุ๊บ 3-4 วันรีวิว <laughs> นะโอเคครับ เราไปที่คู่หูนะ นี่ก็จะเป็นนกอะไรวะ จำไม่ได้แล้ว นก อะไรวะ ฟันโก้ใช่ไหม นี่ฟันโก้อยู่นี่เอง นี่ ฟันโก้ฟันโก้โก้จริงๆหี นะครับ เราไปรีวิวกันนะครับผมโอเคนะครับมาดูทักษะ เจ้าตัวคู่หูของเรานะครับเจ้าก็คือเจ้านกฟันโก้นั่นเอง ทักษะของมันก็คือ นี่นะครับ เพิ่มความเร็วในการล่อนตัว 45% นะครับ ล่อนตัวก็คือกลางร่มนะครับลอยกลางร่มปุ๊บจะถึงพื้นไวยิ่งขึ้นนะครับผม หรือว่า นั่นแหละ แล้วก็ ขณะพุ่งตัวนะครับ 50 หลังจากการโดดร่มนะครับ เอฟเฟกต์ skin มีผลทั้งทีม อันนี้ผมไม่รู้นะ อ๋อ ก็คือทั้งทีมก็จะได้ผลหมดนะครับ นี่ครับ ขณะพุ่งตัวก็คือน่าจะเป็นดิ่งพระสุธาใช่ไหม ที่มันดิ่งลงมา มันจะเพิ่มความไวนะครับนะ 50% นะครับ โอเค เราไปรีวิวกันเลยนะครับ เจ้า นกฟัลโก้กับ กระเป๋าแล้วครับ นะ ไป 4-1 ลุย คือ อยากจะบอกว่ากด C1 แล้วนะครับ ผมเจอบอทนะครับนะ โอ้ ไม่เป็นไร ครับ ผมจะโดดเมืองพีค โดดเลย นี่นะครับ กระเป๋า สวย กระเป๋า นะครับ ก็พอได้อยู่นิดนึง โอ้ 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 ทำไมเมื่อกี้เจอบอท ทำไมเข้าไปใน ที่รอเครื่องบินทำไม โอ้โห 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 เป็นก้อนเลย โอ้ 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 โอ้ย มันได้ค่ะ เราได้ค่ะ ยิงดิครับ เป็นไง เป็นไง เป็นกัน โอเค เข้าไปแล้ว ยิงว่าหู ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ไปไหน นี่ ดาวไปหนึ่ง ดาวไปหนึ่ง ขอซ้ำศพเลยนะครับ เอ้ย ขอซ้ำ โอ้ ใช้ปืนซ้ำดีกว่า ยังไวกว่าเลย โอ้ มี SVD มี SVD เราก็ถอยไปดีครับ ไปเลย เรามีแต่สไน เราต้องถอย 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 มันจะตามมา มันจะตามมา เราต้องถอย เพราะข้างหน้ามี
ยังไม่หมักเลย
ไปมันอยู่นะครับ ยิงไปหนึ่ง โอ้ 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 โอเค ดาว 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 โอเค โอเค เราขอยิงระยะไกลครับ ผมเสียวหลังว่ะ ผมเสียวหลัง ผมเสียวหลัง มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว ชุบ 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 ชุบอย่างนี้มันไม่ดีนะ น่าจะเป็นบอทนะครับ เป็นไก่ หรือเพิ่งเล่นก็ไม่รู้ <laughs> มาชุบ ตามลำพัง ขอหากระสุน SMG ก่อนนะครับ ตอนนี้เราขาด SMG เนาะ คิวไป3ตัวแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ37คน นะอันนี้หมด 4-1 นะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า อุ้ยเจอ M60 มาเอามาไม่มีของแต่งทองคำ เดี๋ยวเราไปดูศพ ที่เราอีกศพหนึ่งนะครับยังไม่ได้ไปดู โอ้มันไม่มีอะไรเลยหรอ มันไม่มีอะไรเลยอะ มีแค่ SKS นะครับ โอเคครับเราก็หา SMG กันต่อเลยนะครับนะตอนนี้ยังไม่มีกระสุนเลยเนาะเหลือ31คนแล้วนะครับ เหลือ30คนแล้วเหลือประมาณกี่ตี้ก็ไม่รู้นะครับที่รู้ๆตี้เยอะแน่นอน นะเราขอ ยังไม่อ่านวงเดียวผมจะรอให้วงที่หนึ่งปรากฏก่อนเนาะ นะนี่เจอแล้ว SMG นี่ผมได้ skin มาใหม่ด้วย MP5 เดี๋ยวเล่น MP5 ทั้งเกมเลยเนาะ นะเอา นี่นะครับ MP5 กาลีวุฒครับ นะ จริงๆ skin กาลีวุฒผมอยากได้เจ้า ปืนค้ามากกว่านะ เลง วันนี้ผมจะมารีวิวปืนหรือว่ามารีวิวกระเป๋าเนี่ย ยังไม่ได้รีวิวกระเป๋าเลยนะผมใส่กระเป๋า2แล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นะ เท่กว่าอันเดิมอีกหรืออันเดิมเท่กว่าวะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ หลังเข้าหลังเข้า หลังเข้าทุกคนหลังเข้าหลังเข้าโอ้ยเจอบอท โอ้ ดาวหนึ่ง เดี๋ยวขอเต้นโชว์ เย้ เต้นโชว์เดบเจ็บเดบโชว์เดบโชว์ไปหนึ่งทีเดบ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  หยุด ฮ่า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  ห้าวก็จะเป็นแบบนี้อุ้ย M4 การห้าวก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นะ ทีหลังแกอย่ามาห้าวแต่ตรงนี้ เข้าใจไหม โอเควงที่หนึ่งปรากฏแล้ว ขออ่านวงเลย อยู่ตรงกลางพอดี ตอนนี้ผมอยากได้ SMG ก่อนยังไม่มีเลยอะ ตอนนี้คิวไป4แล้วนะครับเหลือประมาณ21คน นะกิตตี้ก็ไม่รู้นะครับเยอะ นะเดี๋ยวนี่ที่อัพเกาะ เราอัพเป็นเกาะ3นะครับ นี่ กระสุนอะไรเนี่ย เจอแล้ว ไอวอลพร้อม วันนี้เล่นปืนอะไรดีทั้งเกม MP5 ทั้งเกมดีกว่าเนาะแล้วก็ปืน อะไรเดี๋ยว M4 ไหม หรือว่าหาปืนถูกใจถูกใจก่อนเดี๋ยวจะเล่นทั้งเกมไม่ดู นะครับนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาไม่ใช่คน อ๋อหลอกอีกแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเราตามหาคิวกันต่อเลยนะครับนะตอนนี้เหลืออีกประมาณ17คนนะครับนะ ตอนนี้ก็ของ ยังไม่อิ่มนะครับยังไม่ฟูเท่าไหร่ ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปที่เขตปิมาสกิแล้วนะครับนะเดี๋ยวขอฟาร์มแถวแถวตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูห้องส้วมนี่มีอะไรบ้าง โอ้ กับระเบิดเอามาทำไม กระสุนก็ไม่เก็บดีกว่านะครับ เพราะว่าผมเอาพาโลมามาแล้วไงกระสุนมีเยอะแล้ว จะไป เปลืองกระเป๋านะครับ มีเก็บเสียง เอ้ยผมเจอ นี่ P90 เจอ SMG นะครับ โอ้ยสกาเอามา ผมได้ปืนถูกใจแล้วเดี๋ยวเล่นสกาทั้งเกมเลยเนาะ เฮ้ย ข้างนอกฝนจะตก โอเคเรา cast เกมไปก่อนเลยนะครับผม ตอนนี้อัดไป12นาทีกับอีก14วินะครับตอนนี้เหลือ16คนในแมปนะ เมืองเบมาสกิถึงแล้วนะครับ นะมีรถตุกตุกกับ รถจี๊ปนะครับสีเขียว ก็มีรถบิ๊กฟุตด้วยนะครับ สวยพี่สวย มีนั่งบัลลังก์ ตอนนี้ในโดรนมีคนไหมเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ ในโดรนไม่มีคนนะครับนะ ในโดรนไม่มีคน เดี๋ยวตามหาคนแถวๆบิมาสกิดูนะครับเดี๋ยวไปตรงแถวๆเต็นท์แถวๆปล่องนะครับ เดี๋ยวไปแถวนั้นหน่อย โอ้โห เงียบจัดนึกว่าป่าช้า เนี่ยป่าช้าหรือว่าอะไรเนี่ยนึกว่าเมือง ตอนนี้เหลือ13คนแล้วตอนนี้ได้แค่4คิวเอง นะครับ เอ้า ตอนโดดร่มผมลืมรีวิวเจ้าไอ้เหี้ยนี่ด้วย ไอ้ แต่ว่านกฟัลโก้นะครับ ก็ลืมรีวิวนะครับ ขออภัยด้วยนะ ทุกคนก็น่าจะเห็นผลกันแล้วล่ะเนาะ โอเคนะครับ เดินเกมไปเรื่อยๆนะ หมดมาในโหมด C1 เฮ้ย ข้างหน้าผมเจอ อะไรอ่ะ เอาไปเก็บดิ ข้างหน้าเป็นกล่องศพ นะครับนะ เดี๋ยวเราไปเก็บมีอะไรมั่ง โอ้โห โคตรฟูเลย 2 ชิ้น 2 ชิ้นก็โคตรฟูแล้วนะครับ นะ เฮ้ย บนป้อมไม่มีคน แล้วมันไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ย ขอคิวสัก10 คนก็พอใจละ มาเป็นตี้กันแน่เลยอ่ะ เพราะว่าผมหมด เอากดโหมด C1 มานะครับนะ เอาโหมด C1 มานะครับนะ เดินหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคนนะครับ ทำไมมันหายากอย่างนี้เนี่ย วงที่2แล้วด้วย นะเอ้ย ข้างหน้า สกา เดี๋ยวไปขยับไปใกล้ๆก่อน สกา ยิงระยะไกลมันเบานะครับ ไม่ค่อยแรง เดี๋ยว มาชกกัน อุ๊ย ตั้ง โอเค สวย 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 ได้ปะเนี่ย ได้ปะเนี่ย เฮ้ย จะรอดปะวะ จะรอดปะเนี่ย โอเค ไปข้างหลังก่อน ไปถอยไปตั้งหลักก่อนนะครับ ผมโดนล้อม ผมโดนล้อม เสาไฟ อุ๊ย รถบิ๊กฟูดก็มา รถบิ๊กฟูดก็มา รถบิ๊กฟูด อุ๊ย เหลือ7อุ้ย อุ้ย สับปืนผิด สับปืนผิด อุ้ย เหลือ7 มันยาก่อน มันยาก่อน โอ้ ก็ยังชั่วครับ เอ้า ใครรัด อู้ หัวแตก ฮะ หัวแตก เฮ้ย มีคนเว้ย อุ้ย ตาย โอ้โห กำลังได้คิวเลย ปรากฏว่าตายแล้วนะครับนะ ไอ้นี่ยืนดื้อ หลุดปะเนี่ย โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละนะครับนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าอยากให้ผมรีวิวอะไรก็บอกได้นะครับ เอาที่ผมรีวิวได้นะ ก็ใครชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ ผมมีอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่าง คลิปได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย